สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่าเมื่อคืนราคาทองที่ปรับตัวขึ้นได้อย่างยากลำบากนะ และมีการพักตัวลงพร้อมกับกองทุน เอส พี ดี อาร์ ที่เช้านี้ขายมา สาม ตันกว่าเกือบ สี่ ตันเนี่ยยังจะขึ้นต่อได้ไหม ถ้าเป็นแบบนี้ มาดูปัจจัยทางเทคนิคเลยดีกว่า เข้าเรื่องไปเลยนะครับ เมื่อวานนี้สมาคมนะครับมีการปรับราคาทั้งหมด สาม ครั้ง โดยตอนช่วง เก้าโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ราคาทองคำแท่ง เก้าหกห้า ขายออก สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ และปิดราคานี้เลยนะครับ รับซื้อคืน สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ ทองรูปพรรณขายออก สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ และรับซื้อคืน สองหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ค่าเงินบาทนะครับ เคลื่อนที่บริเวณ สามสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด นะครับ ไฮสุดถึง สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปด นะครับ เกือบ สามสิบสอง เลยนะ แล้วก็ปิดที่ สามสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ ครับ ในขณะที่ Gold Spot เนี่ย เคลื่อนที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า เหรียญ และปิด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้า เหรียญ คือเคลื่อนที่น้อยนะ อ่ะ คราวนี้มาดูทางเทคนิคนะครับ สำหรับค่าเงินบาทนะครับ สามสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด ในเช้านี้ ก็อยู่สูงกว่าแนวต้าน สามสิบเอ็ดจุดแปดหก แต่ว่าอยู่โซนๆนี้ยังไงต้องระวังนะครับ ต้าน สามสิบเอ็ดจุดแปดหก ถึง สามสิบสอง บาท สิบเจ็ด สตางค์ โซนนี้เป็นแนวต้านสำคัญ indicator นะครับ ดูนะครับ พอเราลากเส้นชนเห็นไหม เขาเบรกขึ้นมาเนี่ย เขาปรับตัวขึ้นนะ พูดง่ายๆ ทรงพยายามจะขึ้นต่อ เพียงแต่ว่าเวลาชนต้าน พฤติกรรม แทบทุกอย่างบนโลกใบนี้ เวลาชนต้านแรกๆ ไม่ฝ่าทีเดียวหรอก ชนแล้วชอบพัก ฉะนั้นพักเนี่ย มันก็จะมีแนวรับอยู่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ ถึง สามสิบเอ็ดจุดสี่ห้า รับใดรับหนึ่งครับ แต่ทรงเนี่ยแนวโน้มบาทอ่อนค่าได้อยู่ ซึ่งบาทอ่อนค่าจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของทองคำแท่ง เช้านี้เคลื่อนที่อยู่บริเวณ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ อ้าว เนี่ย เราคุยกันแล้วนะ แถวนี้เป็นแนวรับและแนวต้านที่สำคัญ ถ้าแถวนี้ขึ้นไปเนี่ย แล้วรับอยู่นะ เขาจะเป็นแรงส่งขึ้นไปจนถึง สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย แถวเนี้ยที่ชนเยอะๆเนี่ยนะครับ เนี่ยชนชนเยอะๆเนี่ยใช้ได้นะ ถือเป็นต้านที่สำคัญนะ และ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ ระดับฟิโบนัชชีนะครับ ตรงเนี้ยถือเป็นแนวต้านที่แข็งสำหรับทองคำแท่ง เก้าหกห้า แล้วถ้าเกิดตรงเนี้ยมันเป็นรับที่รับไม่อยู่แล้วน้องก๊อฟ แล้วถ้าเขาเกิดเป็นแนวต้านล่ะ แถวนี้ปุ๊บนะครับพี่ ก็จะมีโอกาสหล่นลงมาถึง สองหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ขออนุญาตเรียนว่าแข็งนะ ถ้าถ้าไม่หลุดไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าเกิดหลุดเนี่ย สองหมื่นหกพันสามสิบ แถวเนี้ย และ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ ด้านล่างเนี่ย สูงมากที่จะมีโอกาสได้เจอ indicator เริ่มปรับตัวขึ้นจากด้านล่างเนี่ย มีการตัดกันขึ้นเลยแบบนี้เนี่ย เราก็จะไม่ทิ้งว่าโอกาสที่จะมีขึ้นได้นะครับ แสดงว่าได้บาทช่วย คราวนี้ก็กลับมาดูในส่วนของกลุ่มร้านทองนะครับ พี่ๆที่ลงทุนทองคำเก้าสิบสี่ตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้ความสำคัญกับแนวรับ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ แถวนี้ครับ รับถัดไป สองหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ และ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทแถวนี้นะครับ แถวนี้ นี่นี่นี่เป็นแนวรับที่แข็งสำหรับ โฟร์ไนน์ นะครับ แนวต้าน โฟร์ไนน์ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแนวรับและแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งมากนะตรงเนี้ย เบรกด้านไหนก็ไปด้านนั้นนะ พูดง่ายๆ ต้านถัดไปถ้ายืนได้นะ จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหก บาท และ สองหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบสี่ บาท สองแนวนี้ตามลำดับนะครับ ก็เขาพยายามฟอร์มตัวปรับขึ้นนะ แต่ขึ้นได้ไม่ได้ เดี๋ยวก็รู้นะครับ อันนี้ตอบไม่ได้ คราวนี้กลับมาดูในส่วนของกลุ่มพี่ๆที่เทรด spot นะครับ เช้านี้เคลื่อนที่อยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด สี่ เหรียญ ประมาณนี้ตั้งแต่ตีห้าแล้วนะครับ เนี่ยเป็นกลุ่ม doji เนี่ยแท่งเล็กๆ สั้นๆ ไส้ยาวๆเนี่ยอยู่ที่เบรกแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ขึ้นไปได้ หรือจะหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ตลาดจะเป็นผู้เฉลย เขาจะขึ้นที่อยู่ในกรอบนี้ครับ ใครชอบก็เทรดสั้นในนี้ แต่ถ้าใครชอบแบบเทรดอยากซื้อถูกก็ข้างล่าง อยากขายแพงๆก็ไปดูบนๆ น่าจะเหมาะกว่า ไม่ว่ามันตื่นเต้นนะ indicator เนี่ยต่ำมากนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นไม่ได้ แต่แถวเนี้ยเขาบ่งบอกว่านี่คือสัญญาณขายครับ จบเช้านี้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองนะครับ และขอขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านด้วย แล้วเราพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ